สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบุกบ้านเจ๊อ้อมนะคะ วันนี้เราพาเจ๊จ๋ามาบุกบ้าน สาวอ้อม เจ๊อ้อมรถเกี่ยว สวัสดีค่ะ เจ๊อ้อมรถเกี่ยว
แหมไปแล้ว เข้าบ้านกันเดี๋ยวหาข้าวกินกัน
โอ้ยขออาบน้ำก่อนยังไม่ได้ไป อะไรเนี่ย
เขาพูดไง
ก็บุบไงเออ
ทำไมบุบสลายอย่างงี้ ออกกี่คัน ออกเกี่ยวกี่คัน ไปเกี่ยวไหนแถวเนี้ย
ล้างตรงนี้ ไปล้าง
รถเหรอไปล้างหรือว่าไปเกี่ยว
ไปล้าง
ไปล้างไปเกี่ยวกลับมาแล้ว
เกี่ยวพรุ่งนี้ไปเมืองกาญ
พรุ่งนี้ไปเมืองกาญ
อำเภออะไรอำเภอท่าม่วง ไปทำน้ำกันนะ
ไปยืนน้ำกันวะ
แค่แคระเหมือนกัน
พี่จ่าแขกว่า
อันตันไหม
อันคะ
นี่อะไรกัน
ไอแอนตัน
ไม่มาจานเป็นกระเสือเธออีหลี
ทางเขาก่อน
มันเป็นน้ำเสือ
เป็นก็
เราอยากกินไหม
ฮะ
กำลังฮิตเลยฮะ
แม่หังมหาเสน่ห์ อาบน้ำ
เดี๋ยวหาข้าวกินกันค่ะ
เอากระเป๋าค่ะ
ทีนี้พามาดูความร่ำรวยของลุงอ้อม
ไป ยกกระเป๋ามา
ซื้อเพิ่มไหมนี่
นะ
ทีนี้ซื้อเพิ่มอีกไหม รถ
วางมัดจำไปแล้วแต่โดนโกงมัดจำ
ของคันนั้นเหรอ
ใช่
ไปพาไปทวงทำคลิป
โดนยึดไปแล้วด้วย
ฮะ
วันนี้เรามาอาบน้ำบ้านเจ๊อ้อมนะคะ
สระผมเลย
สา
เอาเครื่องเป่าผมมาด้วย
สำมะโนครัวนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วไปหาอะไรกินข้าวกัน เธอมายกกระเป๋าให้แน่หนักแห้ง <laughs> ยกมาได้ อันฝนมันตกน้ำทาง
ใช่
โอ้ยอุตส่าห์จะถ่ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวเอาของไว้นี่แหละเดี๋ยวเขาไปอาบข้างใน
ในห้องนอนโสโครกหน่อยนะ
เปิดไฟหน่อยสิ
ไม่เอาไม่เปิดโชว์ลกบ้านเนี่ยถ่ายคลิปเอ้ย
อายอะไรไม่รู้
ลกดูดิของ
ลบตรงไหน
เคยเห็นหน้าตัวเองเหรอหน้าสวยๆเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะวันนี้พาเจ๊จ๋ามาบุกบ้าน สาวอ้อมรถเกี่ยว อาบน้ำเสร็จแล้ว งามอยู่ บ่แล้วนะ FC ไฟดับ
สวัสดีค่ะ
งามบ่แล้วค่ะ ไฟดับ
สวยไม่เสร็จ
โอ้ยวันนี้เซ็กซี่เบาๆนะคะ
ต้นประมาณ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่บ้าน เรียนชุด อาบน้ำบ้านเจ๊อ้อมไฟดับนะคะ ดีนะ
เปิดรถนะ เอาของไว้ เอายืนแอคหน่อยค่ะ หุบพุงด้วยค่ะ หุบพุงด้วย
เฟซค่ะ
ห้ามกินเขาเด้อกินเขาพุงเป็ดเด้อ FC แม่นบ่ ในห้างพุงเป็ดค่ะ อุ้ย ต้องทาบีบีนะ มันดำ <laughs> ว่าบาปนะ
ความลา มีบีบีอยู่ดูมาเข้าน้ำด้วยไง
ไม่เอาทากันแดดไงเดี๋ยวมันดำ
กลับบ้านไปลอยแรงเกิน
เรามา ดูกันว่าจะไปไหนต่ออีกนะคะ น่ะเปลี่ยนเสื้อแล้วไป ไปยืนขัดคะเนเอียง
อันนี้ก็สวยไม่เสร็จนะ ผมเขายังว่าได้อยู่ดูผมเราสิ
ไปถ่ายเจอ้อมพุ่น
กระสา
ก็ไปเซ็นเจ้าที่
ฮะ
ไปเซ็นเจ้าที่
แล้วที่ไหน
ไฟดับ
ที่ได้
ใช่
ข้างหลัง
ดีนะอาบน้ำเสร็จ
ได้อาบน้ำเลย
ก็อาบแต่เช้าแล้วเอาที่บ้านแล้ว ฮะ
ต้องแรงต้องแรงนะ
ไม่วันนี้สีถุงเท้ากินขาดน่ะ น่ารักมาก
ดูขาวขึ้นเนาะ
ดูเขาขึ้น
ด่าแล้วพี่ดูตอนนี้ปกติก็ข่าวอยู่แล้วปะ
บูลลี่ บูเบอรี่น้องปะ
ปกติหนูก็ข่าวอยู่แล้วปะ
เออ
ขาวกว่าเดิมดูมีออร่า
เขาก็เดิน
ธรรมดาแหละยิ่งโสดมันก็ธรรมดาแหละ
โสดจริงไหม
ตาไปไหมเนี่ย
โสดเหมือนพี่จ๋าแหละ
ฮะ
พี่จ๋าโสดก็โสดพี่จ๋าแหละ
ชอบตาไปไหม
โสดแล้ว
ตาไปไหม
ไปอาบน้ำใช่ปะ อาบน้ำ
มาข้าวไหน
หืม
ไปนู่นก่อนแล้วค่อยกินข้าวนู่น
ใกล้ๆแถวนี้ก็ได้
กินข้าวไหน
ฮะ กินข้าวแถวนี้เหรอ
ฮะ
กินข้าวแถวไหน
เราต้องกินอร่อยด้วย
ใช่นี่ไหม
อะไร อันนี้เหมือนย้ายบ้านมาประมาณ2 ปี
เอารู้อยู่บ้านรถเกี่ยว
อยู่กี่วันก็ไม่รู้
จะไม่ห้างจะได้ไลฟ์ใส่กันละ
ยัง
แล้วออกไกลหมดเลย
ยังไง
ไม่ห้าง ไม่ห้าง
ไม่เอา ไม่อยากเป็นแม่ห้าง
ให้พี่จ๋าไปก่อน แต่แบบพี่จ๋าสวย
เขาบอกว่าแม่ห้างอร่อย
สวยขึ้นเยอะเลยอะ สวยกว่าครั้งที่แล้วบางมาก
เคยตรงไหน
หนึ่งตาสองตาสามผิว
แล้วเขาไม่เอา
ไม่เขาไม่เอาละ ตาไม่ถึงไง
เป็นสปา
ใช่ ไม่ เราก็ว่าเราสวยแล้วไปหาคนใหม่ให้ทำกับเราอีก
แต่ว่า
เขาไม่ได้ชอบคนสวยนะเองชอบคน ใจ ไม่ได้คนสวย ก็ละไม่ได้รักไม่รักคนสวยแต่รักที่ใจ ของใจจิตใจงามจิตใจสะอาด ไอเราอ่ะใจสกปรก
บอกหมดได้ไหม
ไปรักเขาก็ไม่รู้นะว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหนก็ไม่รู้ แมนบอ
บอแมน
เดียว
เดี๋ยวพามาดูคนสวยเขาทำอะไรกันตรงนี้ ไม่โทรมานำตี
นั่นแหละ
เออ สมีแหละค่ะ
อะไรแม่
โอ้ตรงนี้เย็นเนาะ
ลมมันเข้า
ใช่โล่งดี บรรยากาศได้เลยนะเนี่ย
ทำอะไร
เล่าคืน
บรรยากาศนอกบ้าน กับพี่พร <laughs> ไม่บรรยากาศดีจริงอะตรงเนี้ยลม
เขาโสดหมดเธออะเมื่อไหร่จะโสด
ไม่โสดก็บอกโสด
เอาเราก็ได้นะ เราก็ได้เรื่อยๆนะไม่
ก็ได้
ผัวเราไม่ตินะ
ได้เรื่อยๆนี่คืออะไรคะ
ไม่สดแต่ว่าได้เรื่อยเสร็จแล้ว เร็ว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 
โอ้ยเดี๋ยวก่อน กระจกมันน้อย
สู้ชีวิตมากเลยค่ะวันนี้เพื่อนสอนเราสู้ชีวิตมาก ไม่ห้างโอ้ย เอ้ย
ละ เบิ่งได้บ่
โชว์หลังโชว์หลัง
มีนะมีโชว์หลังด้วยตัวหนึ่งแต่ไม่เอามา
โชว์นมด้วย โชว์นมด้วยต้องโชว์นม
มันต้อง
วันนั้นทำนมสวยเลยอะพี่จ๋า
ไปทำก่อนเดี๋ยวหาสปอนเซอร์ก่อน
ทำนมอะยังสวย
ไม่มีเงินไปทำเลยสิ
ไม่มีตังค์ไปทำนะสิ
อยากทำแต่ไม่มีตังค์
มัวแต่แต่งสวยแล้วจะเอาตังค์ไหนกินข้าว
เออสวยสวยได้อะไรสวยแล้วผัวปะนี่ประโยชน์สู้ขี้เหร่เหมือนเราไม่ได้หรอก <laughs>
<laughs> เจ็บ
โอ้เดี๋ยวเขามาหาพูดนู่นนี่นั่นอีกโอ้แย่อยู่
ไม่อันนี้เธอยายเดิมฉัน
เหรออ๋อนู่นนี่นั่น
อืม นู่นนี่นั่น เกลียดพูด
จับแทน FC ด้วย FC ขอใบ เออต้องไปเอาอันนั้นมาดันน่ะเอาถุงเท้ามาดันน่ะเจ้าอ้อมีไหมถุงเท้าเก่าอ่ะ
มีถุงเท้าใหม่เลยอะ
เอามาดันน่ะ
โอ้ยทำบาปเขาจะบอกว่าหลอกลวงประชาชน
ไม่ใส่เสื้อในสองตัวก็ใหญ่แล้วนะพี่
เนาะ เหมือนโคโยตี้ใส่อ่ะ
นี่ใครรู้ด้วยใช่
มันใส่บาร์แล้วก็ใส่ไอ้นั่น
ไม่ลืมเอามีอันนั้นอยู่มีที่เสริมอยู่
<laughs> ไม่ใช่เสริม
เขาเรียกไอ้เนี่ยอะไรซิลิโคนอะนิ่มๆ
เออ
มีฟองน้ำอยู่
แปะแปะ
อุ้ยแต่ฟองน้ำไม่ค่อยสมจริงต้องใส่ไอ้ซิลิโคนนิ่มๆ แปะกาว
ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็วๆสิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราหนีบให้เธอก็ได้
ไม่ เราสามจวดพอ
สามจวด
พี่ไปตัดผมมา
สวยแล้ว
สวยสวยกว่าเดิมอีกสวยกว่าครั้งที่แล้วอีกผอมลงด้วยแหละ จริง
ทำไมทางนี้ผอมทางนี้อ้วนขึ้นวะ
ตอนนั้นเราอ้วนของอ้วนเลยนะ <laughs>
มาครั้งนี้สวยกว่าครั้งที่แล้วอีก
ใช่ไหม น่ารักเนาะ <laughs> ชมกันไปชมกันมาอยู่นี่แหละค่ะ ไม่เสร็จสักที
ใครจะกล้าบอกว่าเพื่อนขี้เหร่ล่ะ
นี่แหละเพื่อนทรพี
แต่สวยขึ้นจริงๆ
มันโกหก เดี๋ยว เราจะไปไหนต่อต้องติดตามนะคะ FC ขาวันนี้ก็มาอาศัยค่ะมาบุกบ้านเขา มาอาบน้ำบ้านเขาอีก เจ้าของบ้านไม่อยู่นะโทรตามให้กลับมาบ้านด่วน <laughs>
มา ไฟก็ดับนะคะ มา
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ